วันนี้นะครับมาเข้าวัดในรอบปีนะโอ้สมพ่อมันห่อนเนาะหรือว่ามันห่อนอีหลีนะเบิ่งอากาศมันก็ดีอยู่เด้วัดเพิ่นชื่อว่าวัดศรีสะทองปาดหัวก็เป็นทองผมก็สิบ่เป็นทองซั่นบ่เดินเข้ามาในวัดนะครับก็จะเห็นรูปปั้นรูปหนึ่งนะครับโอ้เพิ่นก็ตัวใหญ่เนาะปานกินแล้วบ่เอาออกเบิ่งดีๆตรงขาตุ้ยเพิ่นครับไผไปเฮ็ดให้เพิ่นเปื้อนอีกย่างมาอีกจักหน่อยนึงนะครับหรือว่าเดินมาจักหน่อยเดียวนะก็จะเห็นพระโคเนาะโอ้ไทยชีวิตโคเนาะเพิ่นกินหยังเนาะเขียวๆนะหรือว่ากินหมากซ้ายมือก็จะเป็นไอ้ทุยตรงกลางก็จะเป็นลาหู หรือว่าลาหูอมจันทร์สันบอกครับมองดูรอบๆนะครับผมเองก็ไม่ได้เข้าวัดนั่นโดนแล้วโดนแล้วก็คือนั่นเนาะครับเป็นมิติใหม่ของการทำบุญแต่ละตู้โอ้มีทั้งธนาคารฝากบุญมีตู้ไปรษณีย์วันเกิดมีตู้เติมบุญด้วยว่าสั่นเออเคยเห็นแต่ตู้บุญเติมนะครับวัดเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ทันสมัยคือกันเนาะบ่มีเงินสดบางเทื่อเพิ่นก็ให้สแกนเอาโอ้สุดยอดจังหลวงพี่บางทีเราก็ไม่อยากจะสแกนเนาะคือไม่มีอะไรหรอกแต่ไม่มีเงินในบัญชีเว้าให้เจ้าของเบิ่งดีซื่อๆดอกว่าบ่มีเงินสดคือเว้าให้เบิ่งดีคือหน้าตาคนนี่เป็นหยังเนาะขยับมาอีกนิดนะครับก็จะเจอกองประสบความสำเร็จไผตีละสิประสบความสำเร็จก็หลายๆคนก็เห็นยังตีคือเก่าอยู่ก็แล้วแต่ความเชื่อเพิ่นแหละเนาะเดินไปข้างหลังนะครับเราก็จะเห็นช้างเผือกไผบ่เคยเห็นช้างเผือกก็มาเบิ่งหม่องนี้เลยเด้อครับโอ้ตัวขาวอุ่นโพนอยู่เพิ่นตายแล้วง่าหายนะครับสงสัยออกศึกโอ้บ่แม่นนะครับมันหักมันหล่นโอ้ไผมาดื้อมามึนแท้เนาะเอาเดี๋ยวมื้อหน้าว่างๆมาใหม่ติซื้อมาจากสามถุงซั่นดอกโอ้อันนั้นมันเป็นคนละง่าเนาะผมรู้แล้วว่าใครทำหักหรือว่าจะเป็นเด็กน้อยคนนี้เรามาดูด้านหลังนะครับโอ้เหมือนปราสาทสวยงามอีหลีครับเดินไปอีกหน่อยนะครับก็สงสัยท้าวเวสสุวรรณนะครับกับท้าวกุเวโลมหาราชโอ้ทำไมหน้าตาคือกันแท้สองท่านเป็นแฝดกันหรืออย่างไรใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อข้างหลังก่อนที่จะขึ้นปราสาทนะครับเราก็จะเห็นกิเลนกับสิงโตโอ้ไผเอามาอยู่น้ำกันเนาะเพื่อนบกัดกันบ่เนาะผมเองก็แอบสงสัยอะไรอยู่ในปากกิเลนว่าท่านนอกจากลูกแก้วกลมๆโอ้กิเลนอยู่นี่กินเหรียญพร้อมส่วนซ้ายมือก็จะเป็นสิงโตหน้าเกงขามตามวัยเนาะแต่มีสิงโตตัวหนึ่งนะครับผมก็สงสัยอยู่ไผมาปั่นเพิ่นเป็นสิงโตสาวกระบจักนึกว่าสิงโตกระเทยหรือว่าคนปั่นอยากให้เป็นแบบนั้นเองอดใจไม่ไหวไม่รอขอขึ้นไปก่อนนะครับข้างบนข้างเทิงเพิ่นโอ้งามคือกันครับเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับเป็นวิจิตรสวยงามแท้นะฝรั่งมังค่าก็ชื่นชมชื่นชมยินดีว่าคนไทยมีฝีมืองามตะการตาขนาดฝรั่งมายังย้องเราเลยเนาะย้องคำนี้ไม่ได้หมายความว่านั่งย่องย่อเด้ครับหมายความว่าชื่นชมและยินดีกับฝีมือคนไทยเบิ่งนะก็งามอีหลีนะครับโอ้เนี่ยหนุมานขี่ข้อกันเพิ่นก็บ่ปวดข้อปวดหัวก่อนกลับก่อนไปขอเข้าไปดูข้างในอีกโบสถ์หนึ่งนะครับโอ้สวยงามจริงๆกลับแท้แน่นอนตอนนี้นะครับมาแอบเบิ่งสองสาวกับผู้บ่าวซ้ำน้อยฉะนั้นแล้วใครไม่เคยมาก็สาธุกันเนาะสิเลาะให้เบิ่งเนาะครับผมบอลเมืองการฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่ครับ